สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกลีกทูนะครับของอังกฤษจิลลิงแฮมครับเปิดบ้านมาเยือนของครูลูซาด้านะครับตั้งแต่เวลาตีสองสี่สิบห้าราคาตอนนี้เจ้าบ้านจิลลิงแฮมต่อครึ่งลูกนะความน่าจะเป็นนะครับเจ้าถิ่นจิลลิงแฮมเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับวอร์ซอมาศูนย์สองนะครับทำให้พวกเขาโดนอยู่สถิติไม่แพ้ใครลงมาที่สามเกมนะครับส่วนทีมเยือนครูเล็กซันด้าฟอร์มนัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเหมือนกันเลยนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับนอร์ทแฮมป์ตันมาศูนย์หนึ่งทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อมาสองเกมนะครับเลทเปิดไม้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกวันนี้มองว่าถึงแม้ว่าเจ้าถิ่นเจลลิงแฮมนะครับเพิ่งจะแพ้มาเกมล่าสุดทว่าฟอร์มโดยรวมพวกเขายังดูโอเคกว่านะครับในชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าสี่เกมหลังสุดแพ้ให้เกมเดียวนะครับแถมเกมเล่นในบ้านเนี่ยก็เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้นะครับผิดกับทางฝั่งทีมเยือนครูอเล็กซานดรานะครับแพ้ติดกันมาสองเกมวันนี้เลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นจิลลิงแฮมดีกว่าครับดูทรงแล้วน่าจะเบียดเก็บชัยชนะเอาไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่แรกไปที่จิลลิงแฮมนะ คู่ที่สองครับยังอยู่ในอังกฤษนะครับเป็นบอลลีกวันแอคลิงตันนะครับเปิดบ้านมาเยือนของพรีมัสครับที่แต่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับราคาตอนนี้ทีมเยือนพรีมัสต่อครึ่งลบห้านะครับความน่าจะเป็นนะครับแอคลิงตันเนี่ยสี่เกมหลังสุดออกทะเลนะครับแพ้ไปถึงสามนัดนะเช่นเดียวกับสถิติในรังครับเชียร์ไม่ขึ้นนะครับหกนัดที่ผ่านมาแพ้ไปสี่นัดล่าสุดเสียท่ากับทีมท้ายตารางด้วยกันอย่าง เอ็ม เค ดอนอีกด้วยนะครับความมั่นใจก่อนเจอพีมัสย่ำแย่มากๆครับอีกทั้งผู้มาเยือนกำลังเข้าฝักนะครับสี่แมตช์หลังสุดชนะไปถึงสามนะแถมตอนนี้ยังรั้งรองจ่าฝูงนะครับถึงแม้ว่าพีมัสเนี่ยจะแพ้ในการเล่นนอกบ้านมาสองทริปนะครับทว่าเป็นการแพ้ต่อคู่แข่งระดับท็อปสิบเท่านั้นนะครับดังนั้นวันนี้ออกมาเยือนแอคลิงตันที่ผลงานย่ำแย่เชื่อว่าทีมเยือนน่าชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่ที่สองไปที่พีมัสนะ คู่สุดท้ายครับยังอยู่ในบอลลีกวันนะครับบาร์ลี่เปิดบ้านเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับตั้งแต่เวลาตีสามราคาตอนนี้ให้เสมอที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับความน่าจะเป็นเนี่ยฟอร์มแจ่มพอกันนะครับโดยเฉพาะฝั่งบาร์ลี่สิบเอ็ดเกมหลังเก็บชนะไปถึงเก้าเกมนะครับรวมถึงเกมเหย้าสิบนัดหลังสุดชนะไปถึงเก้านะครับส่วนเชฟเวนเจ็ดนัดหลังสุดชนะไปถึงหกนะครับสถิตินอกรังก็ไม่แพ้ใครเลยมาสิบนัดแล้วนะครับชนะไปหกนะขณะที่สถิติเก่าๆที่เคยเผชิญหน้ากันมาบนสังเวียนแห่งนี้นะครับห้าครั้งที่ผ่านมาเสมอไปถึงสี่ครับสูสีกันอย่างมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะให้เลือกฝั่งยังไงก็ต้องอิงไปที่บาร์นสลีย์ครับคู่สุดท้ายเพราะเล่นในบ้านตัวเองนะครับจบแล้วนะครับสามคู่แล้วเรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับต่อจิลลิงแฮมครับคู่ที่สองไปที่พีมัสครับคู่สุดท้ายไปที่บาร์นสลีย์นะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันนะครับสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ